กลับมาแล้วหรือแม่แย้ม เขาได้ลูกสาวหรือลูกชายล่ะ
ฉันไปทำคลอดซะที่ไหนกันพี่อิน ไอ้วาวมันมาตามให้ไปรักษาคนเจ็บนะ
เอ่ออะไรวะ ไอ้หมอตำแยไปรักษาไข้ แล้วมันจะได้เรื่องหรือไง
ฉันพอทำได้ก็แล้วกันนะ ว่าแต่พี่อินมาคราวนี้จะได้อยู่บ้านสักกี่วันกันละนี่
เออก็คงสักสี่สาห้าวันละวะ ขืนมากกว่านี้เดี๋ยวต้นไม้ในอุทยานของท่านเจ้าเมืองก็แห้งตายพอดี
แล้วงานดูแลอุทยานนี่ ไม่มีผู้ช่วยเลยหรือไง
เออมันต้องเป็นคนรักต้นไม้ แล้วก็ใจเย็นอย่างข้าถึงจะทำได้ แล้วเขาก็ไม่ค่อยจะรับคนหนุ่มสักเท่าไรหรอก เพราะกลัวจะเข้าไปรบกวนพระไทยพระธิดาดาราวดีน่ะ
อะไรนะพี่อิน ฉันได้ยินไม่ถนัดว่าพระธิดาอะไรนะ
พระธิดาของท่านเจ้าเมือง มีพระนามว่า ดาราวดีไงล่ะแม่แย้ม ทำไม ทำหน้าสงสัยยังไงเนี่ย
ดาราวดี เพิ่งได้ยินชื่อนี้ที่ไหนนะ
ดาราวดี ฉันได้ยินพี่เดชะพูดถึงชื่อนี้ตั้งหลายหนแล้วนะพี่เหว่าว รู้หรือเปล่าว่าเป็นชื่อของอะไร
เฮ้ย ข้าบอกไปแล้วกลัวเองจะเสียใจนะสิ
ไม่มีปัญหา นางหวานมันรับได้อยู่แล้วน่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นข้าบอกก็ได้ ดาราวดีเป็นชื่อธิดาเจ้าเมืองแป้เรา ที่พี่เดชะเขาหลงไหลจนไม่เป็นอันกินอันนอนอยู่ในตอนนี้ไงล่ะ
พี่เดชะ
อืม
เสียแรงที่นางหวานหลงรักจนหัวปักหัวปั๊ม คิดจะปั๊มก็ตั้งหลายหนแต่ยังทนได้
เอ้า
ทำไมไปรักคนอื่นง่ายอย่างนี้
ไหนเมื่อกี้เองบอกว่ารับได้ไงวะ
รับได้แต่อยากจะร้องไห้น่ะ
อืม
มีอะไรข้องใจไหม
อ่า
และขอให้รู้ไว้ว่าความรักของฉันนั้นมีแต่ให้
แล้วเองจะให้อะไรกับพี่เดชะเขาล่ะ
ก็ให้พี่เขามีความสุขสมหวังนะสิ ฉันต้องหาวิธีช่วยเหลือพี่เดชะให้สมหวังกับพระธิดาดาราวดีให้ได้
แม้ว่าเองต้องผิดหวังหรือไง
ถ้าจะรักต้องลืมคำว่าเสียใจ
น่ะ
ไม่คุ้นกับความนี้บ้างหรือไง
อืม
พี่เสียใจจริงๆหวานเอ้ย ถึงพี่จะไม่เคยคิดอะไรกับเองมากกว่าน้อง ซึ่งคิดว่าเป็นน้องสาวแท้ๆแต่ก็ไม่เคยคิดว่าจะมีใคร แต่ไม่รู้ว่าบุญหรือว่ากรรม ที่ทำให้ต้องพบเจอพระธิดา แถมยังต้องมาเกี่ยวพันกันอย่างอัศจรรย์อย่างนี้
อาจเป็นบุพเพสันนิวาสก็ได้นะจ๊ะพี่
แต่พี่ก็ยังไม่กล้าที่จะมีความหวังสักเท่าไหร่ พรานไพรในบ้านป่า กับพระธิดาในวัง มันไม่น่าจะเป็นไปได้
อย่าพูดเหมือนท้อใจอย่างนี้สิ เดี๋ยวนางหวานจัดให้พี่เดชะได้ จำป้าแย้มที่มาช่วยรักษาพี่ได้ไหม
ป้าแย้มอ๋อ ป้าแย้มหมอตำแย แกคงไม่ใช่อาจารย์ทำเสน่ห์หรอกนะ
ไม่ใช่หรอกจ้า แต่ผัวของแกน่ะสิ ชื่อลุงอิน แล้วลุงอินก็เป็นคนดูแลอุทยานหลวงของท่านเจ้าเมือง
หวาน เองกำลังคิดจะทำเรื่องใหญ่
ว่าแต่พี่เดชะที่นางหวานรัก เอ้ย ชื่นชมน่ะ จะมีความกล้าหาญกล้าทำเพื่อความรักได้แค่ไหนเท่านั้น นี่จะลุง พี่เดชะเป็นพี่ชายของฉัน ลุงอินเป็นผัวของป้าแย้มที่มาช่วยรักษาพี่จนหาย
ฉันไหว้จาลุงอินป้าแย้ม
เออไหว้พระเถอะไอ้หนุ่ม ดูท่าทางร่ำสันแข็งแรง ทุกวันนี้ทำอะไรกินอยู่อ่ะ
พี่เดชะเป็นพรานที่เก่งที่สุดในหมู่บ้านเราเลยจ้ะ
อืม มันทำบาปขึ้นกว่าใครๆนะพี่อิน ก็เลยล่าสัตว์ได้มากกว่า
แต่ตอนนี้พี่เขาอยากเลิกล่าสัตว์ เพราะเบื่อการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วจ้า
พี่เขาชอบแต่การปลูกแล้วก็ดูแลต้นไม้น่ะแต่งานอย่างนี้ไม่รู้ว่าจะหาคนจ้างให้ไปทำที่ไหน พอดีฉันกับนางหวานรู้ว่าลุงอินเป็นคนดูแลอุทยานหลวงในวัง ก็เลยอยากจะฝากฝังพี่เดชะให้ไปทำงานด้วยนะลุง
อืมข้าก็อยากจะหาคนช่วยอยู่เหมือนกันล่ะ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้
อ้าวทำไมล่ะพี่
เพราะไอ้เดชะเนี่ยมันเป็นผู้ชายนะสิ
อ้าวแล้วพี่อินไม่ใช่ผู้ชายหรือไง
<laughs> ข้าก็ใช่ พิสูจน์ให้แม่แย้มเห็นตั้งแต่ยังสาวแล้วนี่นา แต่วันเนี้ยข้ามันเริ่มแก่ชราผมเผ้างอกขาว เนื้อหนังเหี่ยวย่นเหมือน ไม่มีสาวๆได้สนใจหรอก แต่ไอ้เดชะมันเป็นหนุ่มหน้าตาดีเนี่ยไม่มีทางที่เขาจะยอมให้เข้าไปทำงานในวังได้หรอก
ฉันเข้าใจที่ลุงพูดดีจ้ะ ฉันคงไม่มีวาสนา
เเสียใจด้วยนะที่ข้าช่วยอะไรเอ็งไม่ได้อะ ลองหางานอื่นทำไมเถอะวะไอ้เดชะ เอ็งคงไม่ว่าอะไรข้านะ ที่ไม่อาจช่วยเอ็งได้ ไม่ใช่ไม่อยากช่วยนะ แต่ในวังมีคำสั่งห้ามเอาไว้
แล้วคำสั่งนี่ยืดหยุ่นบ้างไม่ได้เลยหรือไง
นั่นน่ะสิ ถ้าลุงอินช่วยรับรองให้ว่าพี่เดชะเป็นลูกหลานน่ะ
อย่าทำให้ลุงอินลำบากใจเลยวะ ลุงแกไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าข้าด้วยซ้ำ จะให้เอาตัวมาเสี่ยงรับรองได้ยังไง ขอบใจมากนะไอ้วาวนางหวาน ที่พยายามช่วยข้า ฉันลาแล้วจ้ะลุงอินไปแย้ม
ไอ้หนุ่มลุกออกไป ทำไม มันดูช่างหดหู่อย่างนี้ ไม่มีทางช่วยมันได้เลยหรือพี่
เออจะว่าไปมันก็พอมีทางอยู่เหมือนกันนะ แต่มันจะต้องเสียศักดิ์ศรีความเป็นชาย ข้าคิดว่า คนลักษณะอย่างมันคงไม่ยอมทำง่ายๆหรอก
หมายความว่ายังไงหรือจ๊ะลุง พี่เดชะจะต้องทำอะไร ถึงจะได้เข้าไปทำงานในอุทยานหลวงได้น่ะ
รีบบอกมาเถอะ บางทีพี่เดชะของฉันอาจจะทำได้ ลุงบอกไม่ไวๆสิ
ข้าทำไม่ได้หรอก ไม่มีทางจริงๆ ข้าเป็นชายทั้งแท่งไม่ใช่ผู้หญิงนะ
ก็ไม่ได้ให้พี่ปลอมตัวไปเป็นผู้หญิงนี่นา
เออ
แค่ทำท่ากระตุ้งกระติ้งเท่านั้น
ลุงอินแกจะได้บอกกับใครๆว่าพี่เดชะน่ะ เป็นกระเทยยังไงล่ะ
ยังข้าเนี่ยนะ
อืม
โอ้ยแค่คิดก็สยองแล้วว่ะ
สยองตรงไหน นายพรานผู้ยิ่งใหญ่ เพื่อความรักแล้ว ยอมสละหรือลดศักดิ์ศรีลงบ้างไม่ได้เลยหรือไง ฉันชักจะดีใจที่พี่ไม่ได้รักฉัน เพราะพี่ไม่ได้คิดจะต่อสู้เพื่อความรักจริงๆเลยนี่นา
จะให้ข้าบุกน้ำลุยไฟข้าไม่เคยหวั่นเลยนะ แต่ไอ้ ดัดจริตเป็นกระเทยมัน มัน
ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยดูไอ้เอ้ย ดูอีเหว่าวสิอืมพี่เดชะจ๋า น้องเหว่าวทำตาหวานอย่างเงี้ยพี่ยังไม่สนใจเดี๋ยวไม่หยิกให้เลยนี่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 
แหมเหมือนมากเลยพี่
หืม
เอ๊ะหรือว่าจะเป็นสิ่งที่พี่หว่าวซ่อนเร้นไว้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋ออีแอบน่ะ
นางหวานเดี๋ยวแม่เขกกับบานแยกเท่านั้นน่ะเว้ยอย่ามองด้วยสายตาอย่างนี้สิใจเหว่าวจะละลายแล้วนะพี่เดชะจ๋า
<laughs> บ้าพูดอะไรไม่รู้เดี๋ยวฟ้าผ่าโอ้ยทุเรศตัวเองว่ะ
ชักจะใช้ได้เหมือนกันนะพี่
โอ้ย
เรื่องทำท่าทางเป็นผู้หญิงต้องให้ผู้หญิงจริงๆอย่างฉันนี่สอนให้
แล้วเพิ่มความดัดจริตเข้าไปให้มันมากกว่าธรรมดาไม่ลองแล้วจะรู้ละว่าพี่ทำได้ไหม
ลองท่องดูสิจ๊ะ
อืม
ว่าเพื่อความรักพี่เดชะต้องทำได้
อืม เพื่อดาราวดี เอาวะ พี่ทำได้
เย้